อ่ะยกไหวไหมอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
เอายก ยกยก
อ่ะยกยกลูกอ่ะยกอ่ะอ่ะลูกยกอ่ะ
ยก ยกไปให้แม่ไปยกไปให้แม่ ไม่บ้ากล้องเลยนะตกลงไม่ยก
อ่า แอคท่าอีกแล้วมาแอคท่าได้อีกแล้วไม่ต้องมาแอคลูก ไม่ต้องมาแอค
พอจะถ่ายรูปไปแอคท่าแล้ว
นู่นแตงโมนู่น นานเห็นไหมแตงโมนู่นอ่านั่นน่ะลูกไปยกเลยไป
ยกไปเลย
ไปลูกไปยกเลยไป
เอายกไปให้แม่ไป
อ้าวสู้
หนึ่งสอง
อ้าวสู้เว้ยอ่ะ
เอาเอาหนึ่งสองสาม ยกเร็วไม่กิ้งยกนี่ยกเอา
อ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะลุงน้อยช่วยหน่อย <laughs> ไม่ต้องมาหาตัวช่วยเลยลูก
ด้วยช่วยยก
ไม่ต้องมาหาตัวช่วยเลยอ่ะ โอ้ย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 
ใบบัวนี่เป็นตัวตลกอ่ะลูกฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตลกเหมือนคนแก่เลยเมื่อกี้
เร็ว
โอ้ย
เกือบขึ้นแล้วเกือบขึ้นแล้ว
ได้เกิดแล้ว
ไม่ต้องมาแอคไม่ต้องมาแอค ไม่ต้องมาแอค